สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2565 นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทนะครับมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไปพิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe และก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีแก่กันด้วยนะครับและเพื่อเป็นการป้องกันการถูกปิดกั้นการมองเห็นนะครับและป้องกันการค้นหาคลิปวิดีโอไม่เจอนะครับแนะนำแฟนมวยนะครับให้กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ไม่ถูกปิดกั้นการมองเห็น แล้วก็จะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอของมุมสังเวียนเลยนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้ 100% นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดมาหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกมาจากมุมสังเวียนนะครับรับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ สำหรับแฟนมวยท่านใดนะครับกำลังมองหามวยหูอยู่นะครับผมขอแนะนำนะครับมวยหูเลขจัดสีนะครับโทรศัพท์หรือว่าแอดไลน์ไปที่ 0884946035 ครับสู้ได้แน่นอนครับ เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยช่อง3นะครับศึกจ้าวมวยไทยถ่ายทอดสดทางช่อง3ขึ้นชกกันในวันเสาร์ที่ 21 พฤษภาคม 2565 นะครับเวลา 12:20 น.โดยประมาณครับสัปดาห์นี้นะครับโปรโมเตอร์ผู้ทำหน้าที่ประกบคู่มวยก็คือเสี่ยเกมนะครับเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับบุตรชายของเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองนะครับทำหน้าที่ประกบคู่มวยในสัปดาห์นี้นะครับแล้วก็มีมวยรอบให้แฟนมวยได้ลุ้นกันถึง2คู่เลยนะครับ มาเริ่มกันที่คู่ที่1ก่อนนะครับคู่ที่1นี้ก็เป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่10นะครับคนชนะก็จะเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปนะครับส่วนคนแพ้ก็จะตกรอบกลับบ้านทันทีนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับหรือว่าลูกฟุกเทศบาลสีเตี้ยยิมนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับหรือว่าสิทธิ์เอราวัณพิกัด125 ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรลำพูนนี้มา 125.8 ลด .8 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอีสานเหนือมา 125.6 ลดไป .6 นะครับคู่นี้เนื้อตัวสวยทั้งคู่นะครับแต่ว่าความสูงความยาวนี่ดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอีสานเหนือจะได้สูงได้ลอยกว่าได้เหลื่อมครับได้เหลื่อมๆนะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรลำพูนนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดลำพูนนะครับไปเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวพลำปางนะครับโดยมีทางด้านหมวดดับลำปางนะครับร้อยตำรวจโทประดับสุรินโทนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทเข่าในเหนียวเปิดเกมเดินป้อมจับตีล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันนะครับหมัดศอกส่วนรุนแรงแล้วก็อันตรายเก๋าเก๋านะครับกระดูกดีนะครับชกมานานปะทะกระเบยใหญ่มาเยอะเลยนะครับแล้วก็ฟอร์มดีมาตลอดนะครับ5ไฟหลังสุดเนี่ยสะดุดไฟล่าสุดแพ้ไฟล่าสุดเพียงไฟเดียวนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นฟอร์มสดใสมาตลอดเลยนะครับ โดยที่ 3 ฟอร์มหลังนี่ก็มีชนะไป 2 ไฟต์นะครับแล้วก็สะดุดแพ้ไฟต์ล่าสุด 1 ไฟต์นะครับแพ้คะแนนให้กับชาญยุทธศักดิ์รุ่งเรืองที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นฟอร์มสวยมาตลอดเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับอีสานเหนือชดบางแสนนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ไปฝากฟิตซ้อมปั้มหาคู่ปั้มคู่ซ้อมอยู่ที่วีนัมมวยไทยนะครับโดยมีทางด้านเอราวัณเกียรติรัตพลนะครับดูแลเรื่องการฟิตซ้อมแล้วก็เป็นผู้จัดการนะครับมีเสียโชติบางแสนนะครับพิโชติใจจันทร์นะครับเจ้าของสีเสื้อให้การสนับสนุนทางด้านอีสานเหนือนะครับอีสานเหนือได้เป็นมือขวานะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องตีนหน้าเร็วนะครับดักเตะดักแทงออกอาวุธเร็วนะครับหลักเหลี่ยมดีคล้องตีรุนแรงหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ชนะไป2แล้วก็แพ้1ไฟต์นะครับก็ดูว่าฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากมายนะครับแต่ว่าเรื่องชื่อมวยเรื่องกระดูกมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงแน่นอนนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับชื่อมวยมาก่อนกระดูกมวยดูดีกว่านะครับเพราะว่าปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับแต่ว่าเรื่องสภาพร่างกายนี่ก็ความหนุ่มความสดนี่ก็อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับอีสานเหนือแล้วก็ดูว่าร่างกายสรีระดูได้เปรียบได้สูงได้ลอยกว่าด้วยนะครับแต่ว่าเรทนะครับเรทหลังจากชั่งนี้เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับสั้นกว่าหน่อยๆนะครับแต่ว่าได้เปรียบเรื่องชื่อมวยแล้วก็กระดูกมวยนะครับเรทจึงเชื่อแล้วก็เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์เป็นต่ออยู่ในราคา5-3ครับยังไงวันนี้ก็ยังมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์นะครับวันนี้น่าจะอาศัยชื่อมวยกระดูกมวยนะครับประสบการณ์มวยที่ดูได้เปรียบนะครับบทเบียดไปก็น่าจะช่วยได้เยอะแล้วก็น่าจะเชิญเอาชนะคะแนนรุ่นน้องอย่างอีสานเหนือโชติบางแสนนะครับพร้อมกับเดินหน้าผ่านเข้าสู่รอบต่อไปในมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่ 10 ได้สำเร็จนะครับเรท 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรลำพูนนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ครับ มาถึงคู่ที่2นะครับคู่ที่2นี่เป็นรองคู่เอกนะครับแล้วก็ยังเป็นมวยรอบอีก1คู่นะครับโดยเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4นะครับนัดที่2ของทั้งคู่นะครับ มาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือ2ฝั่งโขง FA Group นะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชระชัยแดงเขาทรายนะครับหรือว่าสำออยน้อยแดงเขาทรายพิกัด135ปอนด์นะครับ เมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดง2ฝั่งโขงมา 135.8 ลดไป 0.8 นะครับส่วนวัชระชัยแดงเขาทรายเมื่อช่วงเช้าก็มา 135 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี้ใกล้เคียงกันเลยนะครับปาดหัวตัวเท่าเลยนะครับเนื้อตัวก็สวยแล้วก็ดีด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ทางด้านฝ่ายแดง2ฝั่งโขงนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดหนองคายนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย FA Group นะครับโดยมีทางด้านเสียเรียม FA Group นะครับบุญธรรมเรืองยะวี แล้วก็มีเสียต่องนะครับสุรพลประสิทธิพันธ์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะร่วมกันอยู่นะครับทางด้านสองโขงนี้เป็นมวยขวานะครับสองฝั่งโขงนะครับเป็นมวยขวาครบเครื่องดักสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงนะครับวงในปั้มตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับบูสู้ดุดันหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายที่สำคัญนะครับฟอร์มสดมากๆเลยนะครับ5ไฟหลังสุดนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับฟอร์มสดร่างกายดีนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับวัชระชัยนี่เป็นนักชกจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่วพลำปางครับโดยมีทางด้านหมวดดับลำปางร้อยตำรวจโทประดับสุรินโทนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีทางด้านแดงเขาทรายนะครับผู้ช่วยโปรโมเตอร์ศึกจ้าวมวยไทยนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านวัชระชัยนะครับวัชระชัยนี่เป็นมวยซ้ายนะครับคู่นี้ซ้ายกับขวาชนกันนะครับวัชระชัยนี่เป็นมวยซ้ายประเภทเปิดเกมนะครับเข่าในเหนียวเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงนะครับซ้ายทั้งแถบนะครับวงในปั้มรัดมัดตีคล้องบูคล้องตีบูสู้ดูดันเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับยัดไส้แรงปอดใหญ่ปลายแรงนะครับหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับเก๋ากระดูกดีด้วยนะครับเพราะว่าชกแล้วก็ปะทะกับเบอร์ใหญ่มาค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับแต่ว่าสภาพร่างกายอาจจะดูเป็นรองนะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี่ต้องบอกว่าฟอร์มดูไม่ค่อยดีฟอร์มเป็นรองนะครับดูว่าสภาพร่างกายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่เป็นรองทางด้านฝ่ายแดงแต่ว่าชื่อมวยนี่ดูดีกว่าแน่นอนนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่ก็มีชนะ1ไฟแล้วก็สะดุดแพ้ไปถึง2ไฟเลยนะครับ เทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขงนี่ดูจะได้เปรียบเรื่องฟอร์มการชกนะครับ4ไฟหลังสุด5ไฟหลังสุดนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นร่างกายดีกว่านะครับเรทนะครับจึงเชื่อแล้วก็เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขง FA Group เป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับคู่นี้เรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดง2ฝั่งโขงเป็นต่ออยู่ในราคา10-9นะครับความเก๋ากระดูกมวยดูเป็นรองก็จริงนะครับแต่ว่าชื่อเรื่องสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับ5ไฟหลังสุดอย่างสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับดูว่าสภาพร่างกายดูดีกว่านะครับแต่ว่าชื่อมวยนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินวัชระชัยแดงขาวสายแน่นอนนะครับต้นๆอาจจะดูคู่ขี้สูสีนะครับเรทเปิดมาคู่ขี้สูสีนะครับต้นๆอาจจะดูคู่ขี้นะครับแต่ว่าไปปลายนะครับดูว่าทางด้าน2ฝั่งโค้งนะครับฟอร์มสดกว่าร่างกายดูดีกว่าน่าจะยืนระยะได้มั่นคงกว่านะครับสุดท้ายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่างวัชระชัยแดงขาวสายไปได้แบบสนุกคู่ขี้เลยนะครับคู่นี้เรทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขงก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับ2ฝั่งโขง FA Group ครับ มาถึงคู่ที่3นะครับคู่ที่3นี่เป็นคู่เอกนำรายการนะครับมาดูที่ฝ่ายแดงนะครับฝ่ายแดงก็คือเพชรมณีพอหลักบุญนะครับหรือว่าทีเด็ด99หรือว่าสจารุวันนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ8แสนเล็ก PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่าราชานนท์หรือว่าสสุมาลีนะครับพิกัด140ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงเพชรมณีนี่มา140ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน8แสนเล็กนะครับมา 140.3 ลดไป 0.3 นะครับคู่นี้เนื้อตัวสวยทั้งคู่นะครับความสูงความยาวก็ดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมณีจะดูเหลื่อมๆนิดๆแต่ก็ถือไม่มากนะครับก็ถือว่าปาดหัวตัวเท่าก็ว่าได้นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรมณีนี้ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สจารุวรรณนะครับโดยมีคุณแชมป์สจารุวรรณนะครับเป็นหัวหน้าคณะและก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับใกล้ๆวันชกก็จะมาทำน้ำหนักที่ทีเด็ด99นะครับอยู่ในความดูแลของเฮียติสะพานควายสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับโดยมีทางด้านพันตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับเจ้าของสีเสื้อแล้วก็ให้การสนับสนุนทางด้านเพชรมณีนะครับ เพชรมณีนี่เป็นมวยขวานะครับครบเครื่องเปิดเกมตีนหน้าแรงวงในคล้องรัดบัตตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันหมัดศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับดีกีนะครับอันดับ3มวยรอบอีซูซุครับครั้งที่31ครั้งที่เพิ่งจะจบไปที่ผ่านมาเท่านั้นครั้งที่ผ่านมานี่เองนะครับคว้าอันดับ3มาแล้วดีกีก็ถือว่าไม่ธรรมดาด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็แพ้1ไฟต์แล้วก็ชนะไปถึง2ไฟต์ก็ฟอร์มถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับ8แสนเล็กนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดอุบลเช่นเดียวกันนะครับดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองอุบลครับ8แสนเล็กนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย PK แสนชัยมวยไทยยิมนะครับโดยมีทางด้านเสี่ยเกมเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์ในวันนี้ด้วยนะครับ8แสนเล็กนี่เป็นมวยขวานะครับหมัดหนักศอกแรงนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดฟันศอกรุนแรงนะครับบูสู้ดุดันกล้าแลกกล้าสวนหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับหมัดหนักศอกแรงจริงๆนะครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายมากๆนะครับถ้าอาวุธจุดเข้าจุดโฟกัสโอกาสลงไปหลับหล่นเป็นไปได้สูงเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าเป็นรองนะครับ3ฟอร์มหลังของทางด้านฝ่ายน้ำเงิน8แสนเล็กนี่แพ้2ไฟต์แล้วก็ชนะ1ไฟต์นะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงเพชรมณีนะครับดูว่าฟอร์มจะดูดีกว่าจะดูได้เปรียบนะครับแต่ว่าชื่อมวยดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับ8แสนเล็กมาก่อนนะครับปะทะกับเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่านะครับแต่ว่าฟอร์มดูเป็นรองทางด้านฝ่ายแดงเพชรมณีพอหลักบุญนะครับคู่นี้นะครับเรทหลังจากชั่งนี่เปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมณีพอหลักบุญเป็นต่ออยู่ในราคา3-2นะครับชื่อมวยมาที่หลังนะครับชื่อมวยดูเป็นรองแต่ว่าฟอร์มการชกดูดีกว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยก็ดูดีกว่านะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเปิดเกมนะครับ8แสนเล็กนี่เป็นมวยประเภทเปิดเกมบูสู้ดุดันเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับหลักเหลี่ยมมวยดูเป็นรองนะครับแล้วก็อาวุธก็ความหลากหลายของอาวุธก็ดูอยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมณีพอหลักบุญดูหลากหลายกว่านะครับคู่นี้ผ่านต้นๆนี่ถือว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชร8แสนเล็กนี่อันตรายนะครับแต่ถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นก่อนครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมณีพอหลักบุญนะครับอาวุธหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะเข่าในดูแล้วมีเยอะกว่าแล้วก็เหนียวแน่นกว่าถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับหล่นไปก่อนนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรมณีพอหลักบุญนะครับน่าจะอาศัยวงในที่ดูเหนียวแน่นกว่าแล้วก็มีเยอะกว่านะครับบทเบียดไปเรื่อยๆน่าจะเฉินแซงเอาชนะคะแนนรุ่นพี่อย่าง8แสนเล็ก PK แสนชัยมวยไทยไปได้แบบสนุกเลยนะครับคู่นี้เรทหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรมณีพอหลักบุญเป็นต่ออยู่ในราคา3-2นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรมณีพอหลักบุญครับ มวยพักยกราคาตรงจากเวทีกดติดง่ายออกตัวได้100%นะครับต้องแอดมวยดังนะครับสนใจก็แอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ @muaydung ต้องมีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @muaydung และถ้าบอกว่ามาจากมุมสังเวียนนะครับก็รับโบนัสสูงสุด 100% เลยนะครับอย่าลืมนะครับแอดมวยดังครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับเป็นหลังคู่เอกนะครับฝ่ายแดงก็คือสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับหรือว่าวันวิเศษมีณโยธินนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับหรือว่ายอดมีชัยตลิ่งงามมวยไทยพิกัด115ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับทางด้านฝ่ายแดงสิงห์วิเศษก็มา 115.2 ลด 0.2 ส่วนฝ่ายน้ำเงินยอดชิงชัยมา 115 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับทางด้านฝ่ายแดงสิงห์วิเศษนี่ก็เป็นนักชกจากจังหวัดตรังนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยศิษย์หนุ่มน้อยนะครับมีทางด้าน หนุ่มน้อยเมืองหัดใหญ่นะครับสมนึกพัฒบุรีเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมมีครูพัฒน์ไตรเทพนะครับเป็นผู้จัดการของทางด้านสิงห์วิเศษนะครับสิงห์วิเศษนี่เป็นมวยซ้ายนะครับฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีแต่ซ้ายต่อยซ้ายอาวุธเร็วนะครับขวางหน้าดันแทงศอกสวนรุนแรงแล้วก็อันตรายนะครับ3ไฟหลังนี่ก็ค่อนข้างดีนะครับแพ้1ไฟแล้วก็ชนะ2ไฟนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับยอดชิงชัยนะครับเป็นนักชกจากนครศรีธรรมราชนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับมีทางด้านเสี่ยเกมเทิดศักดิ์เทศรุ่งเรืองนะครับเป็นหัวหน้าคณะแล้วก็ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับยอดชิงชัยนี่เป็นมวยขวาครบเครื่องเลยเตะต่อยแรงนะครับเข่าในเหนียวล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบูสู้ดุดันเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับชนะไป2ไฟแล้วก็สะดุดแพ้1ไฟนะครับถือว่าค่อนข้างจะใกล้เคียงกันคู่คี่เลยนะครับเรทนะครับหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงสิงห์วิเศษนะครับเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับคู่นี้ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับคู่คี่สูสีเลยนะครับแต่ว่าดูที่เวทนะครับเวทพิกัดนะครับไฟสุดท้ายของทั้งคู่นะครับไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงสิงห์วิเศษชกไว้115ปอนด์นะครับส่วนไฟสุดท้ายของทางด้านฝ่ายน้ำเงินยอดชิงชัยต่อยไว้เพียง113ปอนด์เท่านั้นนะครับดูว่าเวทพิกัดนี้ทางด้านฝ่ายแดงดูจะได้เปรียบเรื่องเวทพิกัดนะครับเพราะว่าวันนี้ชก115ปอนด์ก็ดูว่าเป็นเวทธรรมชาติของฝ่ายแดงด้วยนะครับชก115ปอนด์เป็นประจำสม่ำเสมอมากกว่านะครับดูว่าเวทพิกัดดูได้เปรียบนะครับฉะนั้นวันนี้คู่นี้เปรียบเทียบไปแล้วก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยนะครับวันนี้น่าจะเอาชนะคะแนนทางด้านยอดชิงชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปได้แบบสนุกคู่คี่นะครับเลทหลังชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงสิงห์วิเศษเป็นต่ออยู่ในราคา5-4นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสิงห์วิเศษภูเก็ตสิงห์มวยไทยครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1เลยนะครับมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินแบบน็อกเอาท์ครั้งที่10นะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์เลทล่าหลังจากชั่งนะครับเปิดอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรลำพูน 5-3นะครับมวยชอบที่ศึกจ้าวมวยไทยในวันนี้นะครับมองไปที่คู่ที่1ฝ่ายแดงนะครับเพชรลำพูนบำรุงสิทธิ์ครับ สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่ในความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีก็ขยับขยายนะครับเอาตัวรอดให้สำเร็จแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยๆกันทุกท่านเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนก็ขอให้เข้าแล้วก็ถูกกันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับปลอดภัยจากโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการ์ดอย่าตกนะครับต้องตั้งการ์ดขึ้นมา สูงๆเลยนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันให้ได้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ